ซ้ายกับขวาเดี๋ยวดูครับ ฝั่งสีแดงรุ่นพี่นี่ในเหนียวแน่นครับอาวุธหนักแรงทุกลูกขณะที่รุ่นน้องครับซ้ายทั้งแถบครับ ทีเด็ดของเขาคือศอกซ้ายเดี๋ยวต้องดูวันนี้ทำงานหรือไม่ครับ ห้ายกต่อจากนี้ไปเดี๋ยวได้พิสูจน์กันครับซ้ายกับขวาใจตรงกันครับประสานแข้ง จังหวะนี้ก็มีเจ็บๆครับเพราะว่าเป็นจังหวะแรกของเกมครับนักแข่งประสานกัน แต่นักมวยต้องเก็บอาการนะครับ เป็นการวอร์มไปในตัวแล้วครับโดนอาวุธแรกๆโยกกันไปครับหาจังหวะ ใกล้ๆขยับครับยังไม่เร่งครับทางด้านของน่ารักครับรุ่นน้องครับซ้าย ชยกรรุ่นพี่เองก็ไม่รีบร้อนครับ
นี่ครับคู่เอก มาศึกใหญ่ประจำค่ำคืนวันนี้ครับ มาภาคนี้เป็นภาคที่สี่นะครับสามภาคแรกนี่สุดมันเลยครับโอ้โหดู วันนี้นี่ รายการนัดใหญ่ของเราแหละครับศึกมวยไทยรากหญ้าสู่วิถีถิ่นไทยในดินแดนเมืองกวานพะเยานะครับเราอยู่ภายในบริเวณลานอนุสาวรีย์ท่านพ่อขุนงำเมืองกวานพะเยาและที่สำคัญเป็นการฉลองครบรอบ สี่สิบหก ปีของจังหวัดพะเยาด้วยครับ
คู่นี้นี่ถือว่าถูกที่ถูกเวลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มุมแดงนี่ก็ชยกร ภ.หลักบุญครับมาแคมป์พอหลักบุญนี่หายห่วงอยู่แล้วนะครับส่วนน้ำเงินนี่น่ารักสจโต้งปาจีนครับแต่ว่าวันนี้ท่านสจโต้งปาจีนนี่ติดภารกิจนะครับไม่ได้เดินทางมา ให้เพื่อนรักอย่าง คุณต๋องขาวเชียงใหม่นะครับขึ้นมาบริกรรมคาถาถอดมงคลให้กับน่ารักสจโต้งปาจีนครับ และก็พี่ต๋องขาวก็ขอเรียนเชิญพี่น้องแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับมาร่วมงานวันเกิดในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ครับที่ร้าน Infinity นะครับตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นต้นไปนะครับก็ เอฟ ซี แล้วก็ญาติสนิทมิตรสหายพี่ต๋องขาวเชียงใหม่ก็ไปเจอกันได้ครับ ยี่สิบเก้า สิงหาครับที่ Infinity ครับ
นี่ครับ ยกแรกของคู่เอกนำรายการครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับขอบคุณ ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน ทูคอร์ปอเรชั่นนะครับชีวิตดีเมื่อมีกันและกันครับธุรกิจห้าดาวสร้างงานสร้างอาชีพครับโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 ผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกนะครับ แล้วก็ทานทูคอร์ปอเรชั่นชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิพร้อมด้วยเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายครับ
ปลายยกครับ เริ่มเห็นแล้วครับว่าความเร็วเป็นยังไงครับแม้ว่าจะเจอกันมาสามครั้งก็ตามครับเจอกันครั้งใหม่ก็ต้องดูแล้วครับว่ามีการปรับแผนเปลี่ยนเกมไหมจังหวะนี้ครับดักทีมครับน่ารัก ชยกรล้มลงไปไม่ได้เจ็บอะไรครับแต่ว่าเสียฟอร์มนิดหน่อยครับขึ้นมายืนตั้งใหม่ครับ หมดยกแรกพักครู่เดียวครับ
ต้องขอบคุณนะครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับที่ได้มอบสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้กับนักชกของเราประจำค่ำคืนวันนี้ขอขอบพระคุณครับ
อยู่กันต่อครับยกที่สอง สายมาก่อนครับน่ารักไม่เดินครับยกนี้ยืนกลางเวทีเฉยๆครับรอดูรุ่นพี่บ้างครับเพราะว่ายกที่แล้วนี่พยายามเดินรุ่นพี่บอกน้องไม่เดินเอาศอกไปก่อนครับจับในได้แล้วก็แหม่สับไปทีนะครับ
ภาคที่สี่นี่จะจบลงแบบไหนน่าสนใจนะครับสามไฟที่ผ่านมาสนุกเร้าใจครับน่ารักกางเกงสีน้ำเงินชนะไว้สองเสมอหนึ่งครับแล้วก็เสมอในผลงานล่าสุดด้วยนะครับต่อยกันที่จังหวัดเชียงราย อ่าซ้ายครับเป็นของน่ารักส่วนเข่าเหนียวเหนียวโอ้โหมา
โอ้โห
ตวัดก้านคอทักทายไปก่อนเลยครับ
โอ้มารางวัลเยอะนะครับมาจากทั้งแอนตาซินและคุณจินเจเจคุณจินเจเจเพิ่มเติมมาให้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาคู่นี้มาใส่กันแบบนี้เลยครับคุณจินเจเจมีรางวัลเตะก้านคอ หนึ่งหมื่น บาทศอกกับ สองหมื่น บาทเข่าลอยจระเข้ฟาดหางอย่างละ สามหมื่น บาทนะครับสนับสนุนโดย เจ เจ ปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นนะครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจินเจเจซึ่งวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ครับคุณจิ้นเจเจเรียนเชิญพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับวันคล้ายวันเกิดของคุณจิ้นเจเจครับ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ที่ร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นเรียนเชิญพรรคพวกเพื่อนฝูงของคุณจิ้นเจเจครับ
ครึ่งยกสองพ้นไปแล้วครับ ชยกรเน้นแข้งขวามากขึ้นครับอ่ะดู พอเตะได้ก็จับในครับน่ารักเองก็พยายามหาจังหวะโต้ตลอดครับไม่ยอมครับมวยคู่นี้ครับ ต่างคนต่างทำได้ดีมีจังหวะด้วยกันทั้งคู่ครับ
แล้วก็เป็นคู่เอกด้วยนะครับพี่น้องชาวพะเยานี่น่ารักทุกคนเลยครับยืนจ้องตาเขม็งแล้วก็ตอนนี้เต็มความจุของบริเวณลานแล้วนะครับ แฟนมวยหนาตาครับวันนี้รายการใหญ่ทีมงานเพชรยินดีนี่ขนชุดใหญ่ครับมาให้ดูถึงที่และที่สำคัญนี่ดูฟรีด้วยครับไม่เสียค่าใช้จ่ายอ้ามาเตะหลุดเตะหลุดก็ต้องโดนลงโทษแหละครับแบบนี้
อืม
อ่านี่ครับ มาคนละแข้งคนละแข้งอ้าวเบิร์นบายเจาะ อ่าเดี๋ยวดูครับชยกร อ่ารุ่นพี่ดาวดังจากอุบลราชธานีครับอ่าน้ำเงินนี่เสือใต้จากภูเก็ตครับอ่านี่ครับสายภูเก็ตน่ารักลูกศิษย์ของท่านสจ.โต้งปราจีน ดูครับขยับอ่าเช็คอุ้ยอือหือ โอ้ ว่าดูครับอ่าจังหวะอืม
จังหวะเสียบแม่กำกึ่งครับ ทั้งคู่ก็ไม่มีใครตั้งใจแล้วครับดูครับปลายยก ยังไงดีครับขยับแม่น่ารักเองพยายามงัดซ้ายขึ้นมาครับ ดูว่ายังไม่เร่งกันเท่าไหร่ด้วยครับหมดยกที่สองครับยกที่สามนี่เดือดกว่านี้แน่
จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเต็มสูตรตาหัววัวคันไถใช้แล้วได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยขอบคุณบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดกิ่วเจิ้นปู่เซินเจียวหนังกิ่วเจิ้งอีชี่และวันนี้ต้องขอบคุณนะครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่ ส่งเสริมสนับสนุนนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันมวยมันวันศุกร์ของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับ
ครึ่งทางครับทีเด็ดนี่มีให้เห็นมากขึ้นแล้วครับ ศอกของน่ารักครับอ่ะดูวงในก่อนเป็นทางของชยกรแต่ว่าน่ารักไม่ยอมครับ หักรุ่นพี่มาคาเชือกเลยครับว่าแข็งแรงเหลือเกินครับจังหวะนี้
ต้องเดินเร็วนะครับแหมถ้าเดินช้าเดี๋ยวมันจะเข้าร่องแข้งของน่ารักได้ครับชยกรหรือฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญในเรื่องของกระดูกประสบการณ์นี่มาเหลือกินเหลือใช้ครับนักสู้คนนี้แต่ว่าจะกว่าจะเข้าไปถึงตัวก็อาจจะต้องลงทุนนิดนึงแหละครับอ้าวมีศอกบวกกันในติดยกเข้าไปครับพยายามจะหนัวเนียสอดแขนชิงความได้เปรียบในการจับมาน่ารักชิงขึ้นคอก่อนครับ
โอ้โหดูครับ ตอนนี้สู้กันที่วงใน อาจารย์ธงชัยแตะหลังเบาๆออกมากลางเวทีว่ากันต่อครับชยกรเริ่มเดินเร็วเดินแรงแล้วครับคุณติ๊บ
ดูครับเดิน ให้เร็ว มีลูกนำครับมันเขาโอ้โหแต่ว่าโดนศอกบวกขึ้นเหมือนกันครับเอามาดูครับยืนใกล้ๆของหนักๆของแรงๆครับพลาดมาโดนมานี่หล่นแน่นอนครับบอส
อ่ะตีเข้าไปตีมาตีไปครับมาใช้แรงกันเยอะนะครับกรรมการธงชัยทองเสวกแยกมาครับให้คะแนนมีอารานุชกลางดอนชัยทาธิแล้วก็พงพัฒน์ว่องไวครับอ้าวทีทำลายจังหวะไว้ก่อนครับชยกรขยับหาน้องแม่น้องจากภูเก็ตโอ้บวกศอกมาโดนหมัดโดนหมัดเหมือนกันครับ
โอ้โห โอ้โหน้ำกระจาย โอ้ดูครับแม่จังหวะ ประชิดตัวครับ จังหวะฉกฉวยโอกาสทำได้ดีทั้งคู่ครับแม่จังหวะนี้กรรมการธงชัยต้องเบรกอีกครั้งหนึ่งครับติดเชือก กลางเวทีครับแม้ว่าจะเล่นวงในแลกเข่าก็จริงครับแต่ว่าจังหวะสับศอกจังหวะฟันทั้งคู่นี่อย่าเผลออย่าพลาดครับหมัดก็มี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ครับหมัดกับศอกดวลกันแล้วครับตอนนี้โอ้ยอุบลอุบลเดี๋ยวดูภูเก็ตภูเก็ตอือหือ
โอ้
มา โอ้โหดูครับมาไม่มีใครยอมใครจริงๆครับภาคสี่รอบนี้ครับ
โอ้โห
เอาละครับเอาละครับโอ้โหคู่นี้นี่มีสิทธิ์สูงเลยนะครับที่จะไม่ครบยกใครใครจะโดนของใครครับหมัดชยกรตีน่ารักตีอ้าวในบิดไปบิดมายัดไปครับกรรมการเล็งเล็งแต่ถ้าออกไม่ได้กรรมการจะแยกแต่ถ้าตีได้กรรมการจะปล่อยให้ออกอาวุธนะครับ
นี่ครับมาเหตุผลหลักเลยครับทำไมโปรโมเตอร์หนุ่มโบ๊ทนำมาโชว์ให้พี่ๆชาวจังหวัดพะเยาได้ดูคู่มันคู่นี้ครับ การกีฬามวยโดยท่านดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดพะเยาครับโดยท่านสสร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าท่านประธานที่ปรึกษาสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดพะเยาท่านสสจีรเดชศรีวิราชครับท่านนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยท่านสสอนุรัตน์ตันบรรจงครับท่านที่ปรึกษาสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดพะเยาขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อครับยกที่สี่คู่เอกนำรายการครับชยกรปลายยกที่แล้วนี่ได้หมัดทำให้สถานการณ์ยกนี้นี่ต้องบอกว่าตื่นเต้นแล้วก็บีบหัวใจทุกคนแล้วครับที่อยู่ที่กวานพะเยาตรงนี้แล้วก็ทางช่อง True for You ยี่สิบสี่ ครับเอาดูครับตรงนี้หนึ่งนาทีแรกกำลังจะผ่านไปครับยกที่สี่
นี่แหละครับที่ทุกท่านต้องติดตามเลยครับภาคที่สี่จะจบลงแบบไหนครับอ่ะน่ารักซ้ายซ้ายจากภูเก็ตแดงนี่ชยกรนะครับจากอุบลอ้าวล็อกไว้ตีได้ไหมแหมถ้ามันไม่ต่อเนื่องมันยังไม่ชัดเจนกรรมการจะแยกแล้วก็มาสู้กันกลางเวทีครับ
โอ้โหนี่ครับมายกสี่ยกไฮไลท์ยกชี้ชะตาครับอ่ะสายภูเก็ตโอ้ยเดินเข้าไปอืแต่ว่าดูชยกรมาตั้งคากันตี
โอ้ศอก
มาวงใน ออกอาวุธกันไม่ถนัดครับอาจารย์ธงชัยดึงดึงดึงแกะแยกมาก่อนนี่ครับว่ากันต่อกลางเวทีครับ
แหมสู้กันด้วยทุกอย่างจริงๆครับร่างกายหัวใจจังหวะของเกมดูครับมา ไหนครับล็อกเข้าไปรันเข้าไปเด้งตีชยกรมาหลุดออกไปนอกเชือกทั้งคู่ครับกรรมการธงชัยต้องคว้าเอาไว้ครับไม่งั้นนี่ทะลุออกไปข้างนอกแน่
ก็ใครก็ต้องอยากเป็นผู้ชนะในดินแดนเมืองกวานพะเยาครับบรรยากาศดีด้วยครับแล้วก็แฟนมวยที่จังหวัดพะเยานี่หนาตามากๆครับ จ้องหาช่องเจาะซ้ายออกไม้แข้งขวามาหมัดจิ้มมีศอกด้วยครับตีคืนไปมามันมันรอดออกไปมันใกล้เชือกครับเดี๋ยวจะมีคนได้เปรียบเสียเปรียบกรรมการงัดอ่ะปล่อยมือหน่อยครับมาสู้กันต่อครับ
โอ้
โอ้โห ตอนนี้มาน่ารักตอนนี้เดินเร็วเร่งเกมเปิด ว่า ว่าเกือบจะหลุดออกไปนอกเชือกแล้วครับโอ้ยเดือดจริงๆตอนนี้ อ้าวไม่เป็นไรครับตั้งหลักตั้งลำกันใหม่ขึ้นมาว่ากันต่อโอ้ยศอกคุณติ๊บศอก
น้ำกระจายเลยครับแม่จังหวะเล็กๆน้อยๆความละเอียดครับทั้งสองคนนี้ไม่มีใครยอมใครเลยครับพยายามจะให้ตัวเองอยู่ในจุดที่ได้เปรียบครับจังหวะเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยนิดหน่อยก็เอากันครับทั้งคู่เลย
ต้องชิงไหวชิงพริบเลยครับเพราะว่ามวยระดับนี้นี่พลาดนิดเดียวหมัดเดียวแหมแข้งเดียวอาจจะเปลี่ยนเสิร์ฟได้เลยครับน่ารักขยับซ้ายอ่าวงในวงในต่อเนื่องไหมแหมก็ตีมาก็ตีคืนครับไม่มีของฟรีครับที่เมืองกวานพะเยาบอกอาวุธบนเวทีไม่มีของฟรีครับ
อ่ะ ว่าหมดยกหมดยกครับโอ้ยพักความ ของเราครับคุณติ๊บ
รายการใหญ่สุดยิ่งใหญ่โดยทีมงานเพชรยินดีครับแม่พี่น้องชาวกวานพะเยาก็ใจใหญ่ครับอาชีพให้น่ารัก สองแสน บาทครับถ้าพลิกเกมได้ครับ
อ่ะต่อยหมัดฟันศอกครับและเชื่อว่าแม่ถ้าพลิกเกมได้ไม่ได้จบที่ สองแสน นะครับพี่ตองขาวเชียงใหม่สจโต้งปราจีนก็น่าจะมีสมทบทุนอีกเป็นหลักแสนแหละครับ ยกสุดท้ายสามนาทีสุดท้ายภาคที่สี่จบแบบไหนครับน่ารักยกกาสูงแม่เกรงกำปั้นแน่นเลยครับหมัดโดนไหมอ้าวเข้าไหนเข้าไหนตีได้ไหมครับมามันมันมันใกล้เชือกมันใกล้เชือกครับ
อ่ะมาโอ้โหดูครับ อืมอาจารย์ธงชัยแกะแยกไว้ก่อนแยกไว้ก่อนครับอืมตอนนี้มันติดมุมครับ โอ้แต่ดูชยกรมาบอกมาน้องพอแล้วน้องพอแล้วมาแต่ว่าน้องยังไม่พอครับน้องยังไม่พอครับมารางวัลจากพี่พี่ใจดีที่จังหวัดพะเยานี่หลายแสนบาทอ้าวเดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องดูครับน่ารักอีกเกือบเกือบสองนาทีคุณติ๊บ
เกือบสองนาทีเป็นเวลาที่กำลังดีครับอยู่ที่ว่าจะได้ไม่ได้ครับทางด้านของน่ารักแต่ว่าดูชยกรครับมา ความเก่าครับปิดเกมปิดกล่องแบบนี้ต้องดูครับว่าน่ารักนี่จะมีจุดเปลี่ยนอย่างไรครับเพราะว่าที่ผ่านมานี่พยายามแล้วครับแต่ว่าเหมือนว่าทางด้านของชยกรนี่จะเห็นหมดแล้วครับ
โอ้โหเก๋าจริงๆครับแกใช้โอกาสไม่เปลืองเลยนะครับชยกร ว่าดูครับ พออับมาล็อกกดไว้ก่อน กรรมการธงชัยทองเสวกครับงัดแยกออกมาอีกครั้งหนึ่งครับ เหลืออีกหนึ่งนาทียี่สิบวินะครับแล้วก็ตามกันต่อช่วงที่สองได้นะครับทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีครับ
ดูครับ นี่เป็นคู่ปิดท้ายรายการครับอย่างที่ออสบอกครับช่วงที่สองก็ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีครับทางมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าแฟนเพจครับแล้วก็ทาง YouTube ของเพชรยินดีครับ ติดตามต่อกันได้ครับในช่วงที่สองครับวันนี้ทางเพชรยินดีเล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มครับขนทีมงานชุดใหญ่แล้วก็นักมวยเกรดเอระดับประเทศครับมากันที่กวานพะเยาแห่งนี้ครับ ให้ได้ชมกันเต็มๆแล้วครับแปดคู่สองช่วงครับและนี่เป็นคู่เอกในช่วงแรกครับกำลังจะจบลงครับภาคที่สี่ ถ้าภาพจบลงแบบนี้เกมเป็นแบบนี้ชยกรนะครับจะเป็นการเอาชนะครั้งแรกเลยครับที่ได้เจอกันทั้งหมดรวมครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ครับ อย่างที่ทราบครับก่อนหน้านี้น่ารักครับสองครั้งครับเอาชนะได้แล้วก็ล่าสุดเสมอกันครับ ถ้าเขาพลิกเกมไม่สำเร็จอีกครึ่งนาทีตรงนี้ครับจะเป็นความพ่ายแพ้ครั้งแรกครับในการเจอกันสี่ครั้งเอามาดูครับ ว่า ความพยายามยังมีครับกับเวลาที่เหลือน้อยนิดตรงนี้ครับ ต้องชื่นชมทั้งสองคนครับทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของน่ารักครับ ปล่อยตัวมาในยกสุดท้ายนี่โอกาสเหลือน้อยแต่ตัวเองก็พยายามจะสร้างโอกาสครับ เบียดเข้าไปลุยเข้าไปครับเน้นหมัดเน้นศอกเพื่อที่จะเปลี่ยนเกมครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับความเก๋าของชยกร ภ.หลักบุญครับวันนี้ทำให้เขาสามารถคว้าชัยชนะได้สำเร็จครับ สี่ครั้งที่ผ่านมาครับมาต้องทนครับสามครั้งที่ผ่านมาต้องทนครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ทำสำเร็จครับเอาชนะทางด้านของน่ารักสจโต้งปราจีนไปได้ครับกรรมการธงชัยครับ กำลังเก็บใบคะแนนครับแม่ผู้บรรยายไปก่อนเลยครับเพราะว่าภาพที่เห็นบนเวทีมันชัดเจนครับรวบรวมคะแนนไปสุดท้ายครับและหันไปทางด้านมุมแดงครับ ชยกร ภ.หลักบุญครับวันนี้ต้องบอกว่าไม่มีทิฏฐิ